พบกับใหม่นะคะในช่อง Maisss ยังคงเป็นซีรีส์ สิบสี่ วัน สิบสี่ เมนูเหมือนเดิมค่ะ เป็นเมนูเอาตัวรอดในช่วงมื้อเช้าของวันนี้นะคะ อี พี ที่สองแล้วก็ไปเปิดตู้เย็นดูเนาะว่าเออมื้อเช้ามีอะไรบ้างที่ใหม่จะสามารถทำทานได้นะคะ ก็ไปเจอวัตถุดิบด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นเอ่อกราโนล่าสตรอเบอรี่โรสนะคะของ Diamond Grains ก็จะมีเนื้อสตรอเบอรี่อยู่ในนี้ด้วยนะคะ มีเอ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ ข้าวโอ๊ตชนิดหยาบ ใส่อันนี้ลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยอันนี้นะคะ ผลไม้อบแห้งนะคะ แคนเบอรี่กับบลูเบอรี่ ตามชอบเลย แต่ว่าใหม่อยากจะเพิ่มโยเกิร์ตตัวนี้ไปอีกนิดนึงนะคะ พอดีว่าใหม่เห็นว่ามันเป็นรสสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะแกะออกไหมอะเขาบอกว่ามีจุลินทรีย์โยเกิร์ตที่มีชีวิตด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นโยเกิร์ตของเบลล่านะคะ เปิดเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยนม Dutch Mill Selected รสสตรอเบอรี่ ช่วงนี้ใหม่ค่อนข้างชอบดื่มนมของ Dutch Mill Selected เออมาค้นพบว่าเขาเป็นนมที่แบบอร่อยมากจริงๆเลยนะ แล้วก็ลองหลายรสชาติของเขามากเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เดี๋ยวเราเป็นสตรอเบอรี่แล้วกันเนาะ ใหม่ก็จะเทแค่พอท่วมนะคะ คนให้เข้ากัน ง่ายไหมคะ ง่ายเนาะ รสชาติ เปรี้ยวๆของบลูเบอร์รี่กับแคนเบอร์รี่นี่คืออร่อยมากเลยอ่ะ มีความกรุบกรุบของ Diamond Grains อืม อร่อยมาก มันหอมนมของ Dutch Mill Selected แล้วก็รสชาติของกลิ่นโยเกิร์ตกลิ่นสตรอเบอรี่เหมือนเรากิน อ่า คล้ายๆว่าจะเป็นนมเปรี้ยวโยเกิร์ต ชอบมาก Diamond Grains ที่เราเลือกรสสตรอเบอรี่โรสใช่ไหมคะ มาเนี่ย บวกกับแคนเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่อบแห้งที่เรามีอยู่เนี่ย เอาใหม่รู้สึกว่า โอ้ยมื้อเช้าวันนี้มันเป็นอะไรที่แบบมันเข้ากันได้ดีมาก แล้วก็ฟินมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ เอาตัวรอดในช่วงกักตัวนี้ เมนูแบบนี้ก็จะแนะนำนะคะสำหรับในวันที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้พลังงานเยอะมาก ไม่ได้ออกแรงอะไรเยอะมากนะคะ ก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นเมนูในช่วงกักตัวนี้นะคะ ก็ขอฝาก Channel นี้ไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ตามไปกดถูกใจเพจให้ใหม่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย เช้านี้แบบมื้อเช้านี้เป็นอะไรที่ฟินมากจริงๆ